เตรียมพบกับสารคดีอิสลามเรื่องใหม่ของ White Channel ในงาน กระบี่รวมใจไว้รวมพลคนอันดามันจังหวัดกระบี่ พบกับเรื่อง ละหมาดเหมือนนบี สิ่งแรกที่จะถูกสอบสวนในโลกหน้า คุณพร้อมหรือยัง จุดพบนบีสถานที่ที่ผู้ศรัทธา ได้พบนบีเป็นที่แรกเป็นอย่างไร เต็มอิ่มกับเนื้อหาแบบฉบับผู้ศรัทธา ดีวีดีรายการโลกมืดรีรัน รายการที่ว่าด้วยเรื่องราวของจิน และไสยศาสตร์ รวมถึงวิธีแก้ไข ดอกไม้แห่งอิสลาม มากมายด้วยความรู้ และไขปัญหาเรื่องผู้หญิง และเลือกซื้อเสื้อ White Channel Love at กระบี่ เสื้อรักนบี ปกป้องนบี อย่าลืม อย่าพลาด พบกันที่งาน กระบี่รวมใจ ไว้รวมพล คนอันดามัน ณ โรงเรียนบ้านทุ่ง ใกล้มัสยิดนูรุลฮุดา เขาคราม จังหวัดกระบี่ วันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้ อินชาอัลลอฮ์